มันคือรถเบนซ์ที่ดีที่สุดในช่วงปี เก้าสิบเจ็ด มันคือรถเบนซ์ที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์และไม่มีวันหมดอายุ และมันคือรถเบนซ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในวัยเกษียณ ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันคือรถ Mercedes-Benz S-Class S สองแปดศูนย์ รหัสตัวถัง W หนึ่งสี่ศูนย์ ที่ผลิตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คันงามคันนี้ท่านผู้ชม นี่คือยนตรกรรมที่เขาบอกว่า Over Engineering มัน Over Engineering มันสุดยอดขนาดไหน ผมจะพามาดูในส่วนของ อ่ะ เรามาเริ่มที่ภายในมันก่อนกันแล้วกัน สักนิดหนึ่ง ความงดงามภายใน ยังกระรถใหม่เลย เบาะหนัง อย่างพรีเมียม พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างพรีเมียม ลายไม้เบอร์วอลนัท งดงามมาก แล้วก็พร้อมกับเทคโนโลยี แอร์อัตโนมัติ หรือว่าแอร์ดิจิตอลในยุค หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมได้แอร์ดิจิตอลแล้ว สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็มีในส่วนของ แอร์แบ็กคู่หรือว่าถุงลมนิรภัย ระบบเบรก เอ บี เอส อ่ามีอยู่แล้ว นี่ก็คือเทคโนโลยีในยุคนั้นนะ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด นี่ตรงนี้มาดูความ rare item จุดหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้า ตรงนี้นะเมื่อเปิดโครเมียม แล้วก็ได้ในส่วนของประตูดูด soft close เห็นไหม รู้ไหม รู้ไหมท่านผู้ชมนี่แหละคือความหรูหราของเขา เป็นรถของผู้บริหารอย่างแท้จริง แล้วก็ในส่วนของแอร์ตอนหลังเนี่ยลายมงลายไม้งดงามมาก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน S สองแปดศูนย์ นะนี่เวลาเปิดไหมกดแค่ตรงนี้ คันนี้ได้ในส่วนของเครื่องเสียงพรีเมียมด้วย เวลาปิดก็ปิดหล่อๆเป็นประตูดูดเช่นเดียวกัน อ่าเห็นไหม โอ้ หล่อมากหล่อมากหล่อมาก ต้องปิดเบาๆฮะ เออนะ โอเค ยอดเยี่ยมไหมท่านผู้ชม ยอดเยี่ยมไหมฮะ ด้านหน้า ดีไซน์ งดงาม timeless เราจะดูขุมพลังกันนิดนึง เนี่ย ขุมพลัง เบนซิน เอ็น เอ คือเบนซินไม่มีเทอร์โบ รหัสเครื่องยนต์นะ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ หกสูบแถวเรียง เนี่ยเรามานับกันเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสูบแถวเรียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้า แรงม้าอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาส่วนแรงบิดก็ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตร แต่นี่ก็คือ รถที่เป็นเครื่องยนต์ ดีที่สุด เขาบอกว่าดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะสำหรับเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ เนี่ยหรือว่าหกสูบแถวเรียงเนี่ยเพราะว่า มันมีความทนทาน สุดยอดแห่งความทนทานสุดยอดแห่งเทคโนโลยีในยุคนั้นนั่นเอง เพราะว่าเป็นในส่วนของ ใช้ หัวฉีดแล้วก็มีวาล์วแปรผันแล้วนั่นเอง สำหรับคนไหนที่ชอบรถเบนซ์ สวยๆรถที่กำลังจะเข้าสู่รถคลาสสิก ก็สามารถ ติดตามได้ว่า หลังจากที่ทำสปาพรีเมียมแล้วเนี่ย มันจะสุดยอดขนาดไหน แล้วราคามันจะประมาณเท่าไหร่เพราะคันนี้เนี่ยป้ายแดงก็ว่ากัน โอ้โหครับ ยุคนั้นนะ ห้า ห้าถึงเจ็ดล้านเลยแหละ อยากเห็นทีเด็ดของมันก็ติดตามในคลิปต่อไป Benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้นง่ายๆ